จริงเรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนาสักวันลืมเขา เลือดเข้าตา เธอกายหน้าคิสไม่ได้หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนนามแล้วสุดคมละคนคือลูกที่มีมนต์กิ่งเนื้อหน้าต่างบางงานเป็นอย่างน้องตักไว้ว่ามันเต็มตาครับกับผสมมาสักหน่อยสักหน่อยแต่วิ่งคุณนักเรียนคอยมาลืมบ่ได้ที่มาอ่อนอาวอนด้วยความเมตตา เธอจะรักมากที่จึงหึงหวง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวง ไม่มาลวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผลัดตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวีถ้าเทวีเหมือนร่างไม่มี ชีวัน รำพลมาอ่อยมาอ่อนรำพลมาอ่อยมาอ่อนมาวันขอตั้งใจไม่ขาดหมดแต่จะละคิดถึงจะเจ้าไปว่าโอ้พี่บ่สนครับป่ามันละตะเวนแน่คิดกันเองในห่วงคนตัวพี่เสียป่าพี่ก็
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์วันนี้มารีวิวจัดส่งอีกหนึ่งชุดนะตัวนี้เป็น15นิ้วนะครับผมเบส15นิ้วนะครับ4ดอกนะครับกลาง12นิ้ว4ดอกแหลม4ดอกอยู่ในตู้เดียวกันนะชุดนี้ก็เป็นระบบแยก2ทางนะครับแต่ลูกค้าจัดเบส15นิ้วนะครับแต่15นิ้วของเราเป็นตัวบ้าพลังนะครับเป็นตัวเขาเรียกว่า15นิ้วบ้าพลังแล้วกันนะเป็นตู้โฟเมก้านะครับ ตัวเต็มของเรานะครับผมเดี๋ยวซูมไว้อ่ะเป็นตู้15นิ้วนะครับไม้อัดแท้20มิลนะครับผม ขอบเหล็กหูยกเหล็กนะครับตะแกรงปั๊มลอนนะครับผมโลโก้ Storm นะครับหูเหล็กนะครับโฟเมก้านะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับของ15นิ้วนะตู้ตัวนี้นะครับก็พร้อมดอกโครงหล่อ 1,200 วัตต์นี่ครับใส่ดอกตัวเต็ม Storm เลยนะครับโครงหล่อ 1,200 วัตต์นะครับแม่เหล็ก220นะครับไว้4โครงหล่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้งานโฟเมก้าตัวเต็มเพราะลูกค้าบอกว่า ตู้18ยกไม่ไหวนะครับมันใหญ่ไปนะครับเราก็จัดเป็น15ตัวเต็มนะแล้วก็มาตู้กลางแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตะแกรงปั๊มนะเป็นตู้นอนนะครับจะมีกลางอยู่2ดอกข้างในนะครับแล้วก็มีแหลมอยู่2ดอกนะครับตัวนี้ก็เล่นเป็น2ทางนะครับใส่ network เรียบร้อยนะครับผมใส่ network เรียบร้อยเลยตัวนี้จะเป็นตู้โครงหล่อด้วยนะครับผม เป็นตู้โครงหล่อเรียบร้อยนะครับผมตะแกรงปั๊มนะนี่ตะแกรงปั๊มติดโลโก้ Storm โลโก้ Storm ทั้งหมดนะตั้งแต่ดอกนะดอกชุดนี้เป็นดอก ใส่ดอกโครงหล่อด้วยนะครับตู้กลางนะครับใส่ดอกโครงหล่อด้วยแล้วก็แหลมนะครับมี network นะครับผมนี่ ใครชอบตู้เบสก็สั่งได้นะครับตู้เบสเราก็ทำขายนะครับนี่ตู้หลังข้างหลังก็จะเป็นเพจสเปคคอนนะครับนี่ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทั้งหมดเลยนะครับเพจของเรานี่นะครับ สวยๆงามๆสีน้ำเงินนะครับจัดเซตสวยๆแบบนี้ นะครับผม
ใจแสนซื่อ
เบส4นะครับ4ใบกลางจะใช้แค่2ใบนะแต่ว่าใบหนึ่งมันจะมีกลาง2แหลม2เราต่อรวมนะครับเราใช้ network เราต่อรวมเลยนะครับก็ใช้เพจอันเดียวนะครับไปที่กลางข้างหนึ่งนะครับ นี่ power ตัวหนึ่งก็ขับ2ใบเลยนะครับส่วนตู้เบสเราต้องพ่วงเอาแบบนี้นะครับ มาดูเครื่องปรุงแล้วเดี๋ยวผมแจ้งงบครับชุดนี้เท่าไหร่ นะครับเครื่องปรุงเริ่มที่ power base ก่อนเลย 2,000 วัตต์นะครับไม่บิดนะครับตัวนี้ 2,000 วัตต์ขับ15 นิ้วนะครับ4ใบนะครับผมแล้วก็ 1,200 วัตต์นะครับขับกลางแหลมข้างละ2ดอกนะครับกลาง2แหลม2กลาง2แหลม2นะครับแล้วก็ปรี1ตัวนะครับ แล้วก็ไมลอยนะครับไมโครเทค1ตัวแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ VIP 10 1ตัวนะครับตัวนี้ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ชุดนี้ 70,000 บาทนะครับ 70,000 บาทได้ไปตามนี้เลยนะครับเบสโค้งรอกลางโค้งรอนะครับแล้วก็ power นะครับชุดนี้นะครับใครจะอัพเป็น18ก็ได้นะครับ ก็เพิ่มเฉพาะตู้เบสนะเพราะ power มันเหลืออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ดอกสเปคตัวนี้ก็คือสเปคเดียวกับ18นะครับก็คือแม่เหล็กเดียวกันไว้เดียวกันก็กินกำลังวัตต์เท่ากันแต่ว่าที่เล็กลงมาก็คือขนาดตู้นะครับขนาดตู้นี่จะเป็น60 60นะครับ60 60 60นะครับลึก60สูง60นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม เราสามารถขายแยกหมดอย่างชุดตู้พร้อมเปิดแบบนี้นะครับก็อยู่ 40,000 บาทนะครับเบส4กลาง4แหลม4แล้วก็ตู้โฟเมก้าตัวเต็มแบบนี้นะครับตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้นะครับ 40,000 บาทตู้เบสก็แยกขายเป็นใบละ 6,000 นะครับตู้กลางก็แยกขายเป็น 8,000 ใส่ network ก็ 8,500 นะครับผมสำหรับตู้กลางนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับ ตู้เบสเปล่าก็ขายนะครับ 3,500 นะครับใบละ 3,500 ตู้กลางเปล่าใบละ 4,000 นะตู้กลางใหญ่กว่ายาวกว่าตะแกรงแพงกว่านะครับผม นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับใครจะซื้อแยกก็ได้ซื้อเป็นชุดก็ได้อย่างชุดเนี้ย 70,000 บาทจะได้เป็นเบส15 นิ้วใช่ไหมครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่า ถ้าเอาเบส18ล่ะก็เพิ่มเปลี่ยนแค่ตู้เดียวนะครับ power ไหวอยู่แล้วนะครับก็ ส่วนต่างก็อยู่ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับถ้าใครจะเพิ่มนะทั้งชุดนะฮะ 70,000 กว่าบาทก็จะได้เบส18หรือว่าใครจะมีทักตรงนี้ 70,000 ใช่ไหมมี 80,000 อัพ power ด้วยเป็น 2,400 ด้วยนะครับผมแล้วก็ อัพตู้เบสด้วยอัพตัวกลางแหลมเป็น 1,600 ก็ได้นะครับเป็น 1,600 วัตต์อันนี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่ให้ดูคร่าวๆว่าชุดเนี้ย 70,000 บาทก็ได้ไปตามนี้นะครับกล่อง rack ให้เรียบร้อยนะครับไมลงไมลอยให้เรียบร้อย เช็ดไมลอยหน่อย
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบเช็ค one two เช็ค two ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5 two two
นะครับผมไมลอยตัวนี้นะครับดังไกลเป็น100 เมตรนะครับในที่โล่งๆนะครับผม เราก็ได้ตู้ rack ไปด้วยนะครับ นี่ครับ rack ไม้ stom ก็จบ 70,000 บาทนะครับผมได้ครบชุดสายต่อก็จะเป็น Speakon ทั้งหมดนะครับเราแยกสีอย่างชัดเจนนะฮะร้านเรานะจะเป็นสีส้ม สีส้มเสียงกลางนะครับสีน้ำเงินเสียงเบสนะจะใช้สายเป็น VCT นะครับผมชุดนี้ก็จัดไป 20 เมตรนะครับ20 เมตรนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยว ไปส่งบ้านลูกค้าด้วยนะครับชุดนี้แต่ว่าจะได้ถ่ายเปล่าไม่รู้นะครับผมถ้าได้ถ่ายก็เดี๋ยว ถ่ายมาให้ดูท้ายคลิปแล้วกันก็เดี๋ยวประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นเบส15 นิ้วบ้าพลังนะครับใช้คำว่าบ้าพลังเพราะว่าเป็นตัวสุดของเรานะตัวท็อปของเราตู้ก็ท็อปนะครับตู้กลางก็ตัวท็อปมานี้ลูกค้าก็จะซื้อไปถวายวัดนะครับผมเราก็จัดให้ตามงบลูกค้านะครับผมก็เดี๋ยวดูว่าเราจะได้เดินทางไปส่งบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปไหมถ้าได้ถ่ายคลิปก็อาจจะถ่ายมาให้ชมนะเดี๋ยวมาฟังเพลง sound ดนตรีกันดีกว่าครับตึบๆแรงๆครับ มาเพลง sound กันดีกว่าครับ ก็ฝากไว้กันสำหรับชุดนี้ก็เดี๋ยวไปจัดส่งมาลูกค้ากันนี่ก็แดดออกแล้วนะครับร้านเราหันหน้าเข้าแดดช่วงบ่ายนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะถนนเส้นมาลัยแมนนะครับ แถวแถวราชภัฏนครปฐมนะตึกสูงๆนะราชภัฏนะนี่ไฟแดงวังตะกูนะร้านจะอยู่ก่อนถึงไฟแดงนะครับถ้ามาทางกำแพงแสนสุพรรณนะแต่ถ้ามาทางกรุงเทพนะก็ต้องไปยูเทิร์นตรงตลาดเครื่องบินนะคาเฟ่เครื่องบินนะครับพิมพ์ได้เลยนะครับคาเฟ่เครื่องบินนครปฐมนะจะมีเครื่องบินใหญ่ๆจอดอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้จุ๊บอินเตอร์ก็ฝากด้วยละกันเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปถ้ามีร้านบ้านลูกค้าเดี๋ยวต่อให้ดูครับผม
ของใหม่ทั้งชุด แกะกล่องเลยเนี่ย บริษัท มาส่งด้วยตัวเองเลยเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาส่งลูกค้าที่บ้านนะครับผม
ดูอ้าวมานักร้องสาวสวยลองโชว์ดิ
นะครับ ก็ทดสอบ
โอ้ นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อย
ที่หน้าขอสั่ง
นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะนั่งร้องแต่เมื่อคืนหมดขวดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับจะส่งลูกค้า ให้ถึงที่นะครับผมขอบคุณครับ
ก็โอเคนะดังดีนะครับ ถูกอกถูกใจก็มาดูกันได้นะสนใจก็ติดต่อได้นะครับ จุ๊บสาวนครปฐมนะครับนี่stom อะไรนี่ system อะไร การดาที่เราเย้ายวนหัวใจ
จนต้องส่งโง่เกินหายใจเป็นเงินคนจนหัวใจ โอ้เจ้าหน้ามน คนจนจะรักไม่โง่ รักพี่คงสู้ ว่ารักเอามาทำไม ได้ที่มองว่าพี่น้อง ให้ ทำไม คนจนเป็นไงหรือไม่ใช่
ก็ประมาณนี้ครับเดินทางมาส่งแล้วก็ลูกค้ามีเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับพอดีลูกค้ามี power ที่จะขับเบสอยู่แล้วนะครับก็เอา power bass เราออกนะครับผมก็เราจัดให้ได้หมดนะครับมีอะไรขาดอะไรเหลืออะไรนะครับเพิ่มเติมตรงไหนถอดตรงไหนนะครับเราจัดให้ได้หมดนะผมก็ประมาณนี้วันนี้ก็ มาส่งบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมก็ลูกค้าก็บอกมี power bass อยู่แล้วนะครับประหยัดงบเราก็ power bass ออกไปนะครับผมก็อันนี้ของลูกค้านะครับผมก็ใช้ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เรา ปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับไม่เอาอะไรไม่อะไรนี่ก็เพิ่มเติมทุกอย่างเข้ามาในชุดนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม